ไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมี ตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย บอกเธอด้วยคำจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป หากไม่มีดังๆนะครับ
โอ้โห เป็นอีกซีนที่ทำให้พี่ขนลุกนะคะ ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน แต่ทุกคนช่วยกันร้องแบบนี้แสดงว่านี่แหละคือเสียงของความคิดถึง ดี ทู บี อย่างแท้จริงนะคะ ขอบคุณทุกคนปรบมือดังๆให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ไม่อยากจะเชื่อว่าระยะเวลาที่ผ่านมามันไม่ได้ทำให้ความรักความผูกพันที่มีต่อกันลดน้อยลงเลยนะคะ วันนี้แฟนๆดีใจแน่นอนที่มีคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ ดี ทู บี ให้พวกเราได้มาหายคิดถึงกัน โอ้โห แหม เดี๋ยว สุดยอด เดี๋ยววันนี้ทุ ทุกคนจะได้ใกล้ชิดกับเขาแน่นอนรวมถึงทุกคนจะได้ มีภาพพิเศษร่วมกันนะคะอดใจรอแป๊บหนึ่งก่อนแต่ว่าช่วงสุดท้ายอยากจะให้น้องแดนน้องบีมได้ฝากอะไรถึงแฟนๆกับคอนเสิร์ตครั้งนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ก็คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับมันก็เราเรารอคอยมานานนะฮะคือคำว่า ดี ทู บี เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นของทุกคนจริงๆนะฮะ คือ คำนี้มันมีความทรงจำมากมายอยู่เต็มไปหมดนะครับแม้กระทั่งตัวเราเองที่เรามองคำว่า ดี ทู บี เราก็รู้สึกถึงเห็นภาพทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆคนนะครับที่ร่วมสร้าง ดี ทู บี ขึ้นมาตั้งแต่คุณครูทุกคนนะฮะ อาร์ เอส Promotion นะครับแล้วก็รวมไปถึง แฟนเพลงทุกๆคนนะครับภาพความทรงจำทั้งหมดพวกเรา ดี ทู บี ด้วยเหมือนกันนะครับคือครั้งนี้เราเราไม่เราไม่ได้คิดเลยนะครับว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะมีโอกาสได้ได้กลับมาร้องในนาม ดี ทู บี อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากทุกคน ร่วมไปเก็บภาพความทรงจำครั้งนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่นะฮะก็อยากให้ไปกันเยอะๆจริงๆนะครับก็ฝากไปด้วย
ครับบัตร สี่พัน สามพัน
มาสาระ มาสาระ
มันใช่เวลาที่เราควรจะพูดไหมกำลังซึ้งๆอยู่แบบนั้น
ควรจะควรจะ
ถูกครับพี่เพราะผมผมปูผมปูให้ตายใจ
รอบรอบ
เขาฝากมาเขาบอกว่าให้พูดเขากลัวแบบเขากลัวพวกเราตื่นเต้น
สี่พันว่าไงต่อครับ
สี่พัน สามพัน
สองพัน
สองพัน
หนึ่งพันห้า
หนึ่งพันห้า แล้วก็หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันแต่ถ้าซื้อผ่านผมก็จะมีลดด้วยนะฮะลดราคา
ครับ ลดด้วย
จองบัตรได้เมื่อไหร่นี้
วันที่
สี่
สี่
คอนเสิร์ตนี้เมื่อไหร่นี้
ครับ
เออแล้วรู้ไหมคะว่าเขามีความพิเศษเป็นบัตร วี ไอ พี ด้วยนี่
ครับ
รู้ทุกอย่างเลยอ่ะสมแล้วเป็นแฟนจริงๆนะคะเห็นบอกบัตร
ครับ
สี่พัน นี่เป็นบัตร วี ไอ พี จะได้ทำอะไรบ้าง
เป็นบัตร วี ไอพี ก็ไปนั่งตัก ดี ทู บี
โอ้
เอางี้เลยฮะ
อ่า
พอจบคอนเสิร์ตปุ๊บ
ค่ะ
เราไล่ทุกคนออกไปให้หมดเหลือแต่บัตร สี่พัน
เออ
จับมานั่งตักทีละคนเลยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ พูดอย่างนี้เดี๋ยวแฟนๆนี่จองบัตร สี่พัน นะเนี่ย
แต่ว่ามีอันนี้ที่พูดนี่มีเขาโครงความจริงอยู่นะครับก็คือ
มีจริงๆมีจริง
นอกจากได้ของที่ระลึกไปแล้วนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับก็ในฮอลล์ใน
ๆค่ะ ค่ะ
Impact นั่นนะครับก็ทุกๆคนจะได้
ค่ะ
อยู่แค่ ใกล้ชิดแค่เราเท่านั้นนะครับทุกๆคน
สัมผัสถูไถนะฮะ
ทำอะไรก็ได้
หายใจก็ดู
ทำอะไรก็ได้
พี่ได้ยินมาว่าบัตร วี ไอ พี สี่พัน ได้นั่งโซนที่ดีที่สุดของคอนเสิร์ตแล้ว
ครับ
ยังจะได้ขึ้นไปถ่ายรูปกับ ดี ทู บี บนเวทีด้วย ซึ่ง พี่แดนทำงานมาตลอดชีวิตไม่เคยได้ขึ้นไปถ่ายรูปกับศิลปินบนเวทีที่ Impact นี่คือความพิเศษของบัตร วี ไอ พี จริงๆนะคะ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดเพียงแค่ สี่ร้อย ที่นั่งเท่านั้นนะคะ นั่งตักเคลียร์กับพี่เขาเองนะคะ นั่งตักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพี่บีมไขข้ออักเสบอยู่นะคะ
ไม่ไหวจริงๆ
ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะคะ จับจองบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สี่ ตุลาคมนี้ แน่นอนว่าทุกความคิดถึงจะกลายเป็นเสียงเพลงของ ดี ทู บี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณน้องๆที่ทำให้พวกเรามีความสุขกับแค่ได้ยินว่าจะมีคอนเสิร์ตเราก็มีความสุขมากๆแล้ว แล้วไปเจอกันนะคะกับ ดี ทู บี Live Concert สองศูนย์หนึ่งสี่ ใครคิดถึง ดี ทู บี ขอเสียงให้พี่ๆเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวยังไม่ไปไหนนะคะ ทั้งสองหนุ่มจะอยู่กับเราเพราะว่าเรามีน้องๆที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมมาเดี๋ยวจะได้ใกล้ชิดกันแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้